20 สิ่งที่ควรทำในเดือนสุดท้ายของปี สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกไปก่อนนะครับว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน 20 สิ่งที่ควรทำในเดือนสุดท้ายของปี โดยใน PODCAST นี้นะครับ ผมอยากจะขอนะครับแบ่ง 20 สิ่งนี้ออกเป็น 2 part part ละ 10 อย่างนะครับ โดยเริ่มที่ part ที่ 1 ขอตั้งชื่อว่า part ใจร้ายกับตัวเอง ข้อแรกนะครับ ทบทวนเป้าหมายที่เราเคยตั้งไว้ในปีนี้ ว่าเราสำเร็จไปแล้วหรือล้มเหลวไปแล้วทั้งหมดกี่เรื่อง ข้อ 2 ทบทวนการเงินของตัวเองว่าปีนี้เรารวยขึ้นหรือเราจนลงเมื่อเทียบกับตอนต้นปี ข้อที่ 3 ทบทวนทรัพย์สินที่มีว่าในปีนี้เรามีทรัพย์สินบ้างไหม สิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินก็คือสิ่งที่ทำให้เงินเราเพิ่ม ไม่ใช่ทำให้เงินเราน้อยลง ข้อ 4 เรากำลังจะแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ เราไม่เด็กแล้ว พ่อกับแม่และคนที่เรารักก็ยิ่งแก่ขึ้นไปอีกปีแล้ว ข้อที่ 5 ที่ปีนี้เรายังไม่รวย มันเป็นเพราะใคร ลองถามตัวเองดูครับ มันเป็นเพราะงานที่เราทำ เป็นเพราะรัฐบาล หรือเป็นเพราะตัวเราเอง ข้อที่ 6 เราเสียเวลาไปแล้วกว่า 334 วันในปีนี้ เราเสียสิ่งสำคัญ นั่นก็คือเวลา สิ่งที่มันไม่สามารถใช้เงินเท่าไหร่ซื้อกลับคืนมาได้ ข้อที่ 7 ปีนี้เราทำให้คนที่เรารักมีความสุขบ้างไหม ปีนี้เราเคยพาคนที่เรารักไปท่องเที่ยวบ้างไหม ข้อที่ 8 เรายังเป็นคนที่คิดลบอยู่ไหม เรายังไม่ชอบเงินอยู่ไหม เรายังเป็นคนที่พูดว่าไม่ต้องรวยก็ได้ ขอแค่มีความสุขก็พออยู่ไหม ข้อที่ 9 เราทำคนที่เรารักหายไปแล้วกี่คนในปีนี้ เราเสียไปกี่คน เราต้องเสียใจที่หลังกับคำว่าเดี๋ยวก่อนอีกกี่ครั้ง ข้อที่ 10 มีเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้เราทุกข์ใจในปีนี้ เพียงเพราะแค่ว่าตัวเรามีเงินไม่เพียงพอ part ที่ 2 part ใจดีกับตัวเอง ก็เริ่มที่ข้อ 11 นะครับ ข้อ 11 ขอให้อภัยกับทุกความผิดพลาดของตัวเองในปีนี้ เพียงแค่นำมาทบทวนเรื่องราว และเราก็ปล่อยมันไป ข้อ 12 เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มที่การวางแผนชีวิต เริ่มที่การวางแผนการเงิน เริ่มที่การเป็นคนเอาจริงเอาจังมากขึ้น ข้อที่ 13 ในปีหน้าลองวางแผนการท่องเที่ยว และก็วางค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ ปีหน้ายังไงเราต้องรวยทั้งทรัพย์ และก็ต้องรวยทั้งสุขกับครอบครัวกับคนที่เรารัก ข้อ 14 อย่าเป็นคนที่รังเกียจเงิน อย่าคิดว่าเงินเยอะไม่ดี อย่าลืมว่าบ้านหลังหนึ่งราคาเท่าไหร่ อย่าลืมว่ารถคันหนึ่งราคาเท่าไหร่ ข้อ 15 ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ว่าอย่างต่ำต้องมีทรัพย์สิน 20 ล้านบาท อย่าตลกกับเป้าหมายนี้ อย่าคิดไม่ดีกับเป้าหมายนี้ ข้อ 16 สาเหตุที่บอกว่า 20 ล้านบาทคืออะไร 20 ล้านบาทคือตัวเลขของอิสรภาพ คือชีวิตที่ปลอดภัย คือชีวิตที่อุดมสุขไม่เดือดร้อน หากใครสงสัยนะครับที่มาของ 20 ล้านหรือว่า 18 ล้าน ลองไปฟังใน PODCAST ย้อนหลังดูก็ได้ครับ 17 อย่าเอาแต่เก่งในเรื่องที่ทำให้คนอื่นรวย เริ่มต้นลงทุนในความรู้ เริ่มต้นลงทุนในวิธีการหาเงิน 18 คิดดี ทำดี ทำแต่สิ่งดีๆ แม้มันจะไม่เห็นผลในทันที แต่เราก็ต้องทำ เพราะว่าถ้าเราแต่ทำแต่ในเรื่องที่มันไม่ดี เรื่องไม่ดีเหล่านั้นอาจจะกลับมาทำร้ายเราได้ ข้อ 19 หากว่าเราเป็นคนที่รวยเพื่อตัวเองไม่ได้ ถ้าเราขยันเพื่อตัวเองไม่ได้ ให้ตั้งใจทำเพื่อคนที่เรารัก เราจะมีพลังในการทำงานมากมาย เราจะมีพลังในการหาเงินมากมาย ข้อสุดท้ายข้อที่ 20 อย่าเป็นคนที่เอาแต่คิด แต่ให้รักการลงมือทำ คิด 1 วัน ทำ 5 วัน แล้วก็กลับมาคิดใหม่ แล้วก็กลับไปลงมือทำ นี่คือทั้งหมด 20 สิ่งที่ควรทำในเดือนสุดท้ายของปี ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีกับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำPODCASTไปด้วยนะครับ Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ สวัสดีครับ